สวัสดีตอนเช้าจ้า มาจากมาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็มีส้มตำนะคะ แล้วก็มีปลาร้าทอดจ้าของนะคะ มีพร้อมส่งทุกวันนะคะ แล้วก็ฝนก็จะฝากไปสักหน่อยนี่ เอาไว้เอาไว้ข้างล่างค่ะไว้ข้างล่างนะคะ ครีมสลายฝ้านะคะ มีพร้อมส่งทุกวันนะคะ สั่งเข้ามาวันนี้นะฝนส่งของให้วันนี้เด้อจ้า เซตนี้นะ อันนี้ก่อนกินฝนจะมาขายครีมก่อนนะคะ เซตสลายฝ้า คนที่แบบพี่ๆท่านไหนที่แบบถามเขาเยอะมากนะคะ เซตนี้จะเป็นเซตที่ขายดีมากนะคะ เซตนี้จะอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้า โอนส่งฟรีนะคะ ปลายทางมีบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้า แล้วก็เซตคู่กันแดดนะคะ เซตนี้จะอยู่ หกร้อย บาทนะคะ โอนส่งฟรีเหมือนกันจ้ะ ปลายทาง ห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็เซตคู่สบู่ด้วยจ้า อันนี้ก็คือเซตนี้จะอยู่ หกร้อย หกร้อยห้าสิบ บาทจ้าน้องเลย โอนส่งฟรีเหมือนกันนะคะ นี่น้องลิลลี่ก็อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ เดินอยู่นี่แล้ว ไม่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 มาเล่นบ่ได้เด้ มาจากก็มากิน วันนี้ก็มี วันนี้ก็มีน้องคินนำเลยเด้อค่ะ แล้วทีนี้ นี่ก็จะเป็นปลาร้านะคะ ปลาร้าที่จะเพิ่งจะมาส่งวันนี้ ปลาร้าปลาส้มนะคะ เพิ่งจะเข้าวันนี้หมดเลย มานี่มาเนี่ย
แม่
มาจ้า แล้วก็มีของแกมก็มีผักบุ้ง แล้วก็นี่ฝนจะให้ดู กำช่อนใหญ่ๆเลย จะใช้มือกับอะไรดิร้านฝนเหรอ อืม อร่อย อืมกรอบ อืม ค่ะ
อะไรแม่ฝนอร่อยมากเลยอ่ะ อืม แม่
น้องกินถั่วงอก แล้วก็มีขนมจีน วันนี้ก็ถ้ากินเสร็จแล้วฝนจะไปส่งของให้พี่ๆที่สั่งเข้ามา นี่เป็นข้าวเช้าฝนนั่นน่ะ อร่อย
ไม่กินค่ะ
อืมอืม เนื้อปลาร้า มันจะบอกว่าปลาร้าของฝนไม่เค็ม
จะมีความนัวปลาร้าแม่ฝน
อร่อย
นี่ค่ะปลาร้าแม่อร่อย มีความร้อนมาก
อากาศร้อนร้อน สองวันติดเราจะอากาศร้อน น้องลิลลี่น้องพี่เดซี่กับคุณยายก็อยู่ในบ้าน พี่จ๋าฝนฝากติดตามน้ำฝนแฟนเพจนะคะแล้วก็อีทเอ็มแฟนเพจนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของพี่เลี้ยงน้องแฝดนะคะทุกครั้งกดไลค์ของพี่มีความหมายกับฝนมากเลยหนึ่งแชร์พี่พี่จ๋าขอให้กดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆด้วยจ้า แล้วก็ฝากอุดหนุนครีมด้วยนะจ้า นี่มันซิไตตาเนาะ วันนี้นะคะน้องลิลลี่นะคะแล้วก็น้องครีมนะคะก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะคะเดี๋ยวฝนจะมาอัดคลิปของน้องแฝดมาให้ดูน่ารักน่ารักเนาะวันนี้ฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ